พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงแน่เร็ว ทำมาหากินซอยกันค่ะเนาะอย่าอยู่เงียบค่ะอยู่เงียบไปอยู่กับพระอยู่วัดนะคะเนาะเพิ่งขึ้นสีสามศีลแล้วช่วงนี้นะคะอ่ะโอเค <laughs> ไม่อยากให้เงียบนะคะอ่ะโอเคนะคะถ้าพร้อมแล้วจะนับ3 2 1เริ่มค่ะ
เดี๋ยวพาย้อนวัยกันหน่อย ใครร้องตามได้นี่ไม่ธรรมดา
ฮึบ นี่ ไป ฮึบ
ยายแหลมอีตอนสาวๆหิวข้าวตาคมสนใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไปอายุแก่ได้ไว้จะพอดี
ฮึบฮึบ สู่เขาแม่สู่เขา
แต่แต่ทำมาเพียงลายไม้
เอ๊บเอ๊บเอวแม่เอว
เอาเขาไม่ยัง ยายแหลมโซทีก็ออกมาที่เต้นรำ
ชิบ
ชีวิตยายแหลมนั้นนา ต้องพึ่งอา
จังไดนี่
เสียงเพลงย้อนนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาลาย
เราบ่ต่ำจะเกลือได้นี่เวลาเบิดก่อนเด้อค่ะ อ้าว ฮึบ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 
ซ้ายขวาทีได้เพลงละดีจะตา โอ้
เออ เออ เราคือบอประกวดว่าไม่ไงนี่
ละนา
ฮึบ เอ้าทีมนี้คือสองคน
ยายแหลมแกเรา
ทีม ฮึบฮึบ
ผมยาวสีขาวเกาจัด
ชึบชึบชึบ
หมดเรี่ยวแรง คอยนั่งอภัยวีเอาใจ เป็นอาชีพต้องใช้การพก
คณะกรรมการของเฮากลืนน้ำลายแล้วไงบ้างฟังมาสเตอร์เชฟฟังมาสเตอร์เชฟขอเสียงหน่อยแล้ว เฮ้ย
บัดนี้ยายแหลมแกเรา
สู่เขาอีแม่สู่เขา
ผมยาวสีขาวเกาจัด หมดเรี่ยวแรง
แข่งแล้วอย่าลืมยาดมด้วยค่ะ
วีเอาใจ เป็นอาชีพต้องใช้การพก
ฮึบฮึบฮึบ
ตั้งแต่แกโตยังหาดูกันไม่ได้ มาแล้วแต่แกเลือดหลักแก
เออ โยนสากลูกโยนสากโยนสากขึ้น โยนสาก บ่โยนเว้ย เออ
ขอบคุณค่ะ ความรักไว้ในทั้งใจเมื่อผู้เศร้าเขาสูงเขาเรื่อง
ฮึบ
ให้สนให้สนมันเอาคนแล้วสาเดือสามวันเด็กสองวัน
ไอ้เด้อเด้อ ยังเธอกอดกันกับเขา อุ้ย
หอดแม่ ที่เคย
ฮึบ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 
เอออายเด้อ
อุ้ยยั่วแห้งตัวนี้
สวรรค์น้ำเขา
เอ้ย ตัวแห้งประแดง ฮึบ
ตลอดมันทำโทษ
เด้าลูกเด้า เออ